อย่าฝ่าอย่าฟังหลาย หมอลำนี่ก็อยากมีสปอนเซอร์เบียร์จะขวดสองขวดก็คือสิดีแต่ว่าก็ว่าโควิดบ่มีผู้ใดมาฟังเลยไหมคะมีแต่ต่อเฟื่องนะคะ กับป่าไผ่ นะคะก็บ่เป็นอย่างนะคะเมื่อนี้ถือว่าสามสาวดาวอีสานนะคะได้มาให้ความสนุกนะคะเพราะว่าเขาเสามาโดนแล้วเนาะโควิดโควิดโควิดนะคะมื่อนี้มาลื่นเลิงนะคะมาทำใจให้มีความสุขนะคะอยากม่วนนะคะอยากมีความสุขนะคะก็ต้องคิดอีกนะ นะคะมาฟังสามสาวดาวอีสานนะคะท่านสิม่วนแล้วก็สมองสิปลอดโปร่งนะคะมื้อเช้าเขาจะไปคิดว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังดีจังสิมีรายได้มาให้เฮาเนี่ยค่ะนะคะ เปิดประกันแล้วน้องก็สิรับเพิ่นเด้อพี่เด้อ ยับกับมาหมอแคนอันนี้หมอลำใหม่เด้อค่ะ รัตนารัตตินันนะคะหมอลำใหม่สดๆนะคะฟังเสียงนะคะมวนบ่มวนก็คอมเมนต์มาในเด้อจ้าคำตีคำชมคอมคอมเมนต์ของท่านผู้ชมทุกท่านบ่ว่าในประเทศบ่ว่าในหมู่บ้านบ่ว่าไสกระสังฟังหมอลำรัตนาฟังหมอลำรัตตินันแล้วนะคะเพราะว่าเป็นหมอลำน้องใหม่หัดจากไอ้สนันลุงสนันลุงสมใจขุนช้างขุนแผนนะคะนี่แหละอีละเล่าทอง นะคะเมื่อนี้นะคะก็ถือโอกาสว่าคอมเมนต์มาจะได้ปรับปรุงตัวเองนะ พี ดี ซี เอ นะคะสิพยายามให้เป็นหมอลำให้ได้นะคะถึงมื้อนี้จะบ่ดีก็สร้างแต่มื้อหน้านะคะต้องเห็นเล่นให้ถูกใจท่านผู้ชมก็แล้วกันล่ะคิดว่าเจ้าภาพศรัทธาต้องเอิ้นหารัตตินันหรือว่าสามสาวดาวอีสานแน่นอนค่ะขอบคุณล่วงหน้านะคะที่มีโอกาสจะได้ไปแสดงงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานนี้ยังก็แล้วแต่ว่าต้องวกไงหรอกค่ะไปหมดนะคะว่าแต่ได้กินข้าวก็ตำบกพุงนะคะยินก็ข้าวจีค่ะว่าต้องเปลืองอีหยังนะคะเพราะว่ารัตตินันบ่กินแนวอื่นนะคะจีข้าวใส่เกลือเนี่ยนิดหน่อยแค่นั้นก็อยู่ได้นะคะ เราพ่อจะเปิดพระมันกัง และแจ้งสว่างสีขาวขาวเออ สาวราศีสไลน้องมา อย่าท่าทางเลยเด้อ อา จัดไปอายจัดไป โอ้ยน้อชายบ่อยากหนีบ่อยากไกลไล่บ้านไก่สถานเฮือนนอนเพราะมันฮอนที่นังบ่จะฟังเพิ่นว่ามันดังเยยเอ่ยหัวดีแลชั่วมันบ่ฮอนปนกันคือจังสีกับวันเปลี่ยนไปตามคืนรอวันขึ้นกับสว่างบ่สดตื่นกลายไปขึ้นผิดทางพินาตังบ่คืนเกินต้องแป้วแนววายแต่งงานบ้านที่นี่น้องได้อยู่อาศัยขอจะใจอำลาปัญหาลืมเขาได้ ไกลแสนไกลแล้วก็จะไปให้มันสุดรูไปได้ยินเสียงยินสำเนียงเรื่องคนเก่าขานคืนอยู่ต้องนอนสมสารเขาไกลจากบ้านไม่หวนขึ้นมา บ้านที่เคยอาศัยต้องจำใจหนีไกลพัดดิน น้องไม่อยากจะได้ยินยินเสียงพี่ที่ยันเจยมา คำว่าเป็นผู้แพ้มาดับเฉาแน่จะน้องหนักอุรา สุขเถิดนะพี่จ๋าวันนี้มาให้พี่สุขสมปอง ลาเด้ออายคนที่ใจมองมองมันจะต้องจากที่คนที่นี้พอหน่อยไปหน่อยต้องเห็นเป็นผู้แพ้ย่อยย้ำซับเอาสึกเศร้าไปทางวางแต่บ่ทันหูคืนอยู่วันที่พี่เข้าหอแต่ใจไม่พอควรเป็นฆาตกรที่ดีควรหนีไปก่อนแต่ใจแน่นอนเสื้อผ้าเก็บเอา กระเป๋าวางไว้ข้างๆเข้าไปนั่งจุดเทียนบูชาไหว้พระดอกไม้บูชาอธิษฐานต่อหน้าองค์รัตนตรัยขอให้คุ้มครองป้องปก ขอให้คุ้มครองป้องปก ไปตกถิ่นแคว้นแดนไกลแผ่ฤทธิ์ปกป้องทางไปขออย่ามีภัยและเข้ามาแผ่วพานขอให้ดลหัวใจของข้าให้ไปหน้าคนที่อันตรธานวันละนิดถึงมันจะนานหัวใจจากบ้านตอนเศร้าพอดีคงเป็นที่พ้นกับน้ำไหลคงเป็นที่พ้นกับน้ำไหลแล้วพี่มาเก็บดอกไม้ตอนเศร้าก่อนงานอยู่ใกล้บ้านน้องมานั่งรอรถรถหัวใจไว้มันสั่นสายหมดเพียงมาเพียงเพียงบรรยากาศใจเล่นบอกความจำเป็นหัวใจน้องอื่นเพราะในใจสะอื้นเพียงใดแต่มอง เห็นพี่น่ะไม่กล้าพูดไปเห็นพี่น่ะไม่กล้าพูดไปแต่ว่าหัวใจแสนที่มองมน เรานี่เกิดมาจนแถมเป็นคนไม่สวยกายา อัปลักษณ์กับคำสีทาลูกเจ้าน่าจะสดสวยได้ไง นั่งบ่อรถช แล้วรถออกแล้วเลี้ยวหลังคืนไป เห็นพี่ยืนบอกมือบอกไม้ เห็นพี่ยืนบอกมือบอกไม้ว่าปวดหัวใจอยากจะร้อง ดังๆ มีบางครั้งใจหล่อนใจมอมีบางครั้งใจหล่อนใจมอว่าจะหอบพอผ่าไปตนผ่านรถสายจากก่อนนายขอลาก่อนสุดแดนจากก่อนนายขอลาก่อนสุดแดนกันหนีจะไปไกลแฟนมาห่างไกลก็เด้ออายก็นางไกลก็เด้ออาย โอ้ยได้ใจหัวลงเจ้าหนาวกับบ้าพ่อพ่อคือจะพ่อถูกใจอย่าแต่ฝันขาดสิ้น ให้พังเสียงตึงตังลมมันพังพาถอนน้องเป็นห้อยคอนเบิ่งฝ่ายอยู่ในน้ำมองไปทางตรงย่างเขาคือฝ่ายค่อยสิกินปลาตายลมใจไม่ฟังลมทั้งหนาวน้ำขอนนอนในบ่ยินตา ถึงขาหน้าฝนพ้นผ่านนะเทศกาลงานออกพรรษา ใช่หนุ่มลอยคงหัวสดใสเริงล่าตาชื่นมา กลุ่มคงใจกว่าหนาวถ้าเศร้าหลายปีมานานเก็บปลูกเพื่อนตกต้นตาลลมไม่สงสารพัดผ่านผ่านเลย ลมเบาหนาวมาบ่อยโผล่ต้นไม้ใบโยกพื้นดินลายแหง อกน้องมันคงใจกว่าหนาวถ้าพี่มานานหลายปี ทำงานแล้วไม่มีเรี่ยวแรงผู้บ่าวแก้มแดงไม่หนาวบ้านหรือไรหนาวหรือไม่นอนเดี๋ยวพออุ่นคนต้องหาคู่ซ่อนถึงเงินเมื่อนอนตาร้อนนอนเดียวพอหนาวไม่ต้อง ลมโชย ลมโชยแม้โชยมันฟัง โอ้ยได้ใจฟังได้ใจงามตำสั่งฟังได้เราใจงามตำสั่งคงใจต่อตั้งวังเขายังยังผิวจำยังยังยังถึงสัญญาที่มีหลายใจไปไปหลายคำเป็นหมอลำสิเป็นหมอลองหรือเป็นมือกองแค่ลองเบามาเบิ่งแต่เป็นดวงที่เกินเกินแต่พอควรเที่ยวไอ้อ้วนน้องใจมันต้มนายโสไว้มากรักใจเท่แม่ยิ่งเป่าเสียวปืนเล็งใจเสียวไผ่ลาอายหลายเสียงเศร้าเที่ยวปากเบาใจเฮืองจังเฮืองเสียวเดือนดาวเก่าเลยถึงฟ้า
ป่าใบสองมือที่ก่อนที่เอาไผ่ผู้สั้นในวังของมีแต่เธอเป็นดวงดวงใจที่เอาไผ่เป็นเนื้อยาที่น้อยไปนั่นไม่ปั๊บสาพี่น้องที่มีกันบ่มีระดังของพ่อเลือกผู้พ่อเป็นแม่ที่เลือนเลือกผู้พ่อเป็นแม่ที่เลือนบ่จะเลือกหัวใจบ่ว่าละไว้ทับน้องน้องเป็นเป็นจะไปรักมือทันเก่าภาษามันเลือกข้าวใจขันผู้คองท่านนางนอนยังมีบางตั้งเป็นจะเป็นละแมวมือวันหลังป่ายา ช่วยบอกนางจะชมรักเกิดไฟช่วยบอกนางจะชมรักเกิดไฟอย่าลูกหลีกรถไฟไปชนรถจักรยานที่จะทานข้าวเหนียวเกี่ยววังหรืออยากกินอยากลองเป็นเมนูทันทีเอาเลยพี่มีแต่แดงบ่ยาเร็วไม่น้อยมาบนเรียนวังแต่ยาวควางควางลากสองสิ่งสิ่งเจ้าต้องใจรักไทยไทยสีมีสองสู้สู้สาวเบาถึงใจบ่ถึงบ่ลิ้นถึงเย็นสุยามป่าอยู่นามาที่ลานของเมื่ออายที่ถือสองกำมาตามคำเท่านั้นป่ามันมีรถมือถูกปล่อยยานก็มีจอยจอยลงน้ำแผ่นนั้น เรานั้นเปรียบตาตะเพียนสุดตัวฉันนี้เปรียบตาตะเพียนจับปลาสองมือเชียนจับปลาสองมือเชียนจะชอบจับเพียงและเพียงนี้จะดีความหวังคงไม่ได้ตัวพี่หัวใจน้องนี้สามัคคีเลยไป ไม่แดนไม่ดังแค่ไหนก็พูดหัวใจที่รักใครไหนใจ ฉันใจนั้นมาพ่อวันขัดแน่ฉันใจนั้นมาพ่อวันขัดแน่มาพ่อถึงพลานเสียงสู่หัวใจ ว่าแต่อยากมีปองสองแปวว่าแต่อยากมีปองสองแปวตัวแมวคอยหูปล่อยใจหูเล็บเดียวปล่อยใจหูเล็บเดียว
ค่ะขอบคุณนะคะพักเบรกนะคะให้